สวัสดีจ้า สวัสดีวันอาทิตย์ ยามเที่ยงจ้า พามาเที่ยว มาเที่ยวบ้านเพื่อนคนไทยจ้ะ เป็นพี่จ้ะ เป็นรุ่นพี่ อยู่นอร์เวย์นำกันนี่ละจ้ะ เบิ่งดูละจ้ะ เราเลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ พามาชมเป็ดและชมไก่จ้ะ
สามีอยู่ไส
นู่นพากันไปนั่งอยู่ชายหาดนู่น ไปกับ นี่จ้ะ มาเบิ่งไก่กันจ้ะ มาเบิ่งป๊าดเป็ดเราคือโตใหญ่แท้ เดี๋ยวฉันจะกลับกล้องไปให้เบิ่งจ้ะ หมุนกล้องไปดูเป็ดกัน
เอาเขาเด้อ มันบ่กินข้าว
นะพี่น้องไก่เรา
มันบ่กินข้าวแล้วมันสิกินตั้งแต่ขนมฝรั่งเราเอาข้าวให้กินมันก็บ่กิน
ได้ลองดูล่ะ เราเอาเข่าให้ก่อนน้องทีเราเอาข้าวให้ก่อนดิ
มัน จะบืออยู่เอาข้าวให้ก่อน
เราเอาข้าวให้ก่อนดิล่ะ
มันชิมอยู่แต่มันชิมน้อยๆ
ไก่ฝรั่งพี่น้อง ไก่ฝรั่งพี่น้อง
มองไม่เห็นมากกว่า
บ่แม่นที่มัน
ไก่ฝรั่ง
ไก่บ้านเฮานะมันก็กินมันสิบ่กินข้าวเห็นบ่
ดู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 
อันนี้ข้าวสวยหรือข้าวสารเนี่ยข้าวสาร
ข้าวสาร
บ้านทำมันจิกปุ๊บปุ๊บรถ
เอาให้อย่างนี้เขามันไม่กินหรอกดู ให้ไปช่วยเลย
เออเอาให้ไปถ้วยดูที่กินบ่
กินอยู่
มันชิมเฉยๆแล้วก็ไป
มันชิมแล้วมันก็ไปแล้วมันก็ไม่กินอีกนั่นเห็นไหมมัน นั่นนะ
นั่น
เหมือนจืดอะไรสักอย่าง
มันจะไม่ค่อยกินเพราะว่าลองแล้วนกก็เหมือนกันนกก็ไม่กิน นก
ไหนเอาขนมปังให้บุดา
เอาขนมปังให้มันญาติกันไหม
ไหน นะขอสักชิ้นหน่อยดิน้องที
ให้เราถือให้ไหม เราถือให้ไหมกล้องอะนะหรือไปยังไง
ได้อยู่ได้อยู่ชุบเบิ้งพี่น้องเบิ้งจิกมือเฮาบ่เนี่ยขันเฮ็ดจังเสีย
วะ ไม่รู้ดิไม่เคยเอาให้มันอย่างนั้น
อุ้ยว่าบ่
มันให้ได้ฮะ
ต้องยาวๆหน่อยเนาะโอ้ยไก่คือขันสวยเถอะขันยามมื้อเช้าฮะ
เอายังมึงเข้ามันก็คันอยู่
ยามมื้อเช้าได้กินได้ยินเสียงไก่ขันคิดฮอดบ้านเนาะ
แม่นที่ทอดบ้าน
โอ้ไก่คือลายงามแถวะเนาะมันออกไข่บ้างหรือยังอะ
ออกอยู่
เลี้ยงไก่ขายไข่เลย
บ่พอได้ขายดอกได้แต่กินใกล้ใกล้
เออเลี้ยงไว้ถ้ากินเนาะโอ้มีพื้นที่จังซี่ดีคันถ้าบ้านอัน
ใกล้ ดู
น้องอยู่จังซี่ก็สิเลี้ยงคือกันแล้ววะโอ้ยบังขาไก่
อัน กี้ กี้ดูขนมัน
ตีนไก่ เออดูขาไก่ขนอะไรไปอยู่ตรงตีนพุ่นน่ะเอาไก่พันธุ์ใดล่ะเนี่ยเอาโอ้
เอาไก่ไก่เมืองนอกนั่นแหละ
เอา
โฟกัสไปที่ขาไก่เมืองนอกหน่อยสิ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิพาเบิ่งขาไก่ตีนไก่เมืองนอกพี่น้องใส่ล่ะเบิ่งเบิ่งนั่นพี่น้องเห็นบ่เอ
มันจะมีขน
อ
สงสัยมันจะนั่นนะกี้เนาะสงสัยมันจะเป็นฤดู
เบิ่ง เบิ่งเบิ่งตูดไก่ตัวนั้นปั่นหมีเอาโลดพี่น้องพุ่นน่ะคือหมีวะ
อืม
โอ้ไก่ฝรั่งพี่น้องเอ้ยกินขนมปังบ่กินข้าวไก่ฝรั่งไก่ฝรั่งสร้างว่าแถบานเนี่ยเมื่อวานนี่สาวสีชมพูเอาอันข้าวผัดให้นกกินก็บ่กินมันแฟนพี่ยาเอาพิซซ่าให้กินแล้วมันกินตอดเอาวับวับ พามาชมไก่อยู่ในนอร์เวย์จ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ยขนแม่งามเนาะ โอ้ไก่งามอีหลี เป็ดก็มีจ้ะเป็ดอยู่ตรงนี้
เป็ด
ทำไมเป็ดอยู่ข้างนอกเนี่ย
เป็ดเล่ามันอยู่พุ่น
อ๋อมีอีกเล่านึงแยกกัน บ้านเฮาเอิ้นเป็ดเทพด้วยเนี่ยมันบ่
แม่น มีสามตัว
คุณน่ะพี่น้อง
ตัวผู้
เรียกมันออกมาหน่อยสิน้องทีทำยังไงกระต่ายจะออกมากระต่ายอยู่กับไก่มันไม่กัดจิกกันเตะ
ให้ทีเข้าไปในรังมันให้ทีเข้าไป
เรียกมันออกมายังไงอะน้องทีถึงจะออกมา
เหมือนทีเข้าไปได้ทีเข้าไปแล้วก็ไป
กระต่ายกุ๊กกุ๊กออกมาหน่อยเร็ว
ทีเข้าไปในรังมันก็ได้ไปให้มันออก
ทางไหนเนี่ยเป็นคอกกระต่ายจ้ะ
แม่นข้างในเป็นคอกระต่าย
กระต่ายปาดขนปุกปุยมาก
กระต่ายอยู่ข้างในไก่ข้างนอก
โอ้ยขาไก่ตัวนั้นพี่น้องไก่ตีบ่นั้นเบิ่งขาไก่เบิ่งเบิ่งโอ้ยปั่นปลาไก่นางแบบเบิ่งขา ปั่นปลาใส่ถุงเท้านางแบบเอาโลดเว้ย
สงสัยมันเป็นเมืองหนาวมันก็เลย
เออ
ธรรมชาติก็เลยสร้างสรรค์ว่าให้
กุ๊ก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 เบิ่งเบิ่งพี่น้องเห็นบ่ กุ๊กกุ๊กกุ๊กเบิ่งขามัน
ว่าไก่กุ๊กกุ๊กจากเทีย
โอ้เขาเอิ้นหยังซั่นน่ะ
จักว่าเอิ้นไก่ก็บ่เป็นเอิ้นเป็ดก็บ่เป็น
กุ๊ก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 เบิ่งตีนไก่พี่น้อง กุ๊ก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  อันนี้ก็ยังบ่มีขนเด้เนี่ยบางพันนั่นตีว่าโอ้ขนนี่ยังไปขึ้นอยู่ตีนปลอกกระเดีย กับตัวสีน้ำตาลพุ่นนะพี่น้อง
อืม
มาตีนไก่ กระต่ายเราไปซ่อนอยู่กระต่ายขี้อาย กระต่ายขี้อายไม่ยอมออกมา เดี๋ยวเราไปดูขนนั่น ตีนไก่กันใกล้ๆพี่น้อง ไก่อย่างเบิ่งเบิ่งเบิ่งตีนไก่ เอากระต่ายออกมาสิน้องที ที่อยู่ใต้นั้น
ทีเข้าไปข้างในทีเข้าไป
เรียกกระต่ายออกมาดูสิมันตาฮักตาฮักมันขนลายไหม
ทีเข้าไปข้างในไปลูก
เอ้ยไม่ยอมออกมาเลยเข้าไปมุดอยู่ใต้นั้น
โดยธรรมชาติแล้วกระต่ายมันกลัวคนตัว
อ้าวบ่
โดยธรรมชาติมันจะหลบคน
ไม่สักหน่อย
ไก่มันว่ามันเอาอาหารมาให้มันย่างเข้าหามัน ให้อาหารกี่รอบเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันว่ามิโคให้
แล้วหน้าหนาวมันก็จะเข้าไปอยู่ในคอกเหรอ
ใช่หน้าหนาวนิโคมก็คุมมันนี้ลงมา
อ๋อ
มันก็เข้าไปอยู่ในคอก แล้วเขาก็มีเปิดไฟให้มันด้วยไฟ
ไก่พี่ยาหรือไก่ลูก
ไก่ลูกเขยไม่ใช่ไก่แต่เป็ดด้วยกัน
อ๋อ
เป็ดด้วยกันไก่ของเขา
พูดละโอ้ย ไม่ยอมออกมาเลย ในอุ้มออกมาจากบืดดูน้องที อุ้มมาหน้ากล้องบืดดู มีกี่ตัวนะ
มีสาม
ตัวครับ
จับมันได้ไหม
กระต่ายสามตัวพี่น้อง
มันหนีนะมั้ง
พุ่นนะบ้านกระต่ายพี่น้องเบิ่งเป็นบ้านเป็นหลังเลยได้พุ่นนะ ทางไหนเนี่ย กระต่ายขี้อายว่าเขาไปลี้คนอยู่พุ่นน่ะ
แมน มันไม่
ไม่กล้าจับมันนะ
โอ้มันพี่ไม่กล้าจับ
มันกัดอยู่เหรอ
ไม่รู้มันกัดหรือเปล่าแต่
มันกัดไม่เจ็บแต่ไม่กล้าจับ
เออไม่ต้องไม่เป็นไร
มันไม่เคยจับมันไม่เคยจับ
ยกไม้เนี่ยขึ้นแป๊บนึงเนี่ย
มันยกได้ด้วยเหรอ
เอายกมาได้อีก
มันดังเอาไม้แง่มันออกนี่ไม่จับทางนี้ทีมันเห็นก้นมันอยู่นี่ เห็นก้นมันอยู่นี่เออ จับเลยเลิกจับเลย
ไม่เอา
พี่น้อง น้องทีย่าน
ที่มันไม่เคยจับมันย่าน
น้องทีย่านกระต่าย
โอ้ย
เอ้ย
เออคนอย่างย่านกระต่าย
ไล่มันก็บ่ออกเนาะที
แม่มาจับดิมากล้าจับหรือเปล่า
ไล่มันก็บ่ออกเนาะทีเนาะเบิ่งดูล่ะเอ้ย
ดู จับไม่ได้อะมันไม่ถึง
ไล่มันก็ไม่ออกเว้ย
จับลองดูจับแล้วมันไม่กัดหรอกมั้งกระต่ายแม่ก็ไม่เคยจับมัน
มานี่ ไปไหนเนี่ย
นี่มันออกแล้วมันออกแล้วน้องทีเออให้มันออกมาน้องที เบิ่งพี่น้องว้ายเป็นตาฮักวะ
เอายังไงนะ แง่ออกมาที
เอาคือหมาพุดเดิ้ลแถวบ้านที่เนี่ยกระต่ายแหม่เนาะ
เอาคือหมาแท้โอ้ยหมาสิ
นั่นล่ะมันคือหมาให้ก็ยังว่ามันเป็นหมาเห็นตอนแรกอะ
เอากระต่ายกระต่าย
อะไรเนี่ย
หนูเลียวเบิ่งนึกว่าเป็นหมาเนาะ
โอ้ยขี้อายจังเลยหลบ
เบิ่งซ้ำนี่ล่ะพี่น้องกระต่ายบ่ยอมออกมาจ้ะ กระต่ายไม่ยอม
ทีมันก็ไม่กล้าจับบางทีมันกลัว นั่นไงที่อุ้มมันลงมาเลยที่ตัวพวกใหญ่นั่น
ไม่ค่อยชอบให้อุ้มหรอก
ไม่ว่าหรอกมั้ง
โอ้
เฮ้ย
นั่น
ที่ยัน
ว่าแล้ววะ
ปล่อยมัน
ไปยัง
ปล่อยมันหลดเนาะ
มันนอน
เอามันออกมาแล้ว
มาสาวชมพู่พาบุก
มันกลัวคน
สาวชมพู่พาบุกคอกดูกระต่ายตัวสีดำพี่น้อง
อีกตัวหนึ่งหูมันสวยกว่า
เบิ้ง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  พี่น้องแต่ว่าตัวนี้แม่คือหมาเนี่ยแหกบ่ยอมออกมานี่ตัวนี้แม่พี่น้องเบิ้ง คือหมาพุดเดิ้ลเลยเบิ้งเบิ้ง จุกจู <laughs> แจ็คสิเอิญบางไหนเนาะเอิญกระต่ายแม่
อยาก
อะจุกจูบางหนามันเป็นตาสังตาสัง
อีกเหลืออีกตัวหนึ่งข้างในอ่ะตัวนี้
โอ้ย เดี๋ยวมาเบิ้งคอกระต่ายพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง ตัวนั้นมันนอนอยู่อ๋อมันไม่ยอมออกมามันนอนพี่น้อง
หมาตัวนี้ขี้อายสุด
เออ แต่มักตัวสีขาวนี่แม่มันคือหมาไหม นี่พี่น้องมันคือหมาอีหลีตัวนี้นี่มันทันหน้ามาแล้วน้องที โอ้แต่ฮักค่ายเบิ่งดูล่ะ ว้ายเบิ่งดูล่ะ
คือหมาสิ
เออคือหมาพุดเดิ้ลเลยอะ
คนมันหลายมันวะ
กระต่ายคือหมาพุดเดิ้ลเนี่ยพี่น้องเบิ่ง ไอ้จุกจู เราต้องเอาแครอทมาให้มันกินไหมอะ
ไม่รู้มันกัดกินอะไร
เขากินอะไรอะ
เอามันจับได้อยู่ได้หนันที่จับได้อยู่
ไอ้จุจู
มันจะกัดไหมเนี่ย
มันไม่กัดหรอกกระต่ายน่ะนะ
นี่แหละ
เอ้ยลองจับดูแม่ยังไม่กล้าจับเลยอย่าพูดไหล
กระต่าย
สิ
เออแม่ไม่กล้าจับหรอก
โอ้ยเบิ่ง
แม่ก็ไม่เคยจับหรอกว่ากระต่าย
นั่น มันวิ่งหนีไปแล้ว
เฮ้ย
มันหนีไปหลบข้างใต้นั่นแล้วอ่ะ
กระต่ายน้อย เจ้านอนเจ้ามองตัวนี้เหมือนตัวผู้เลย แล้วตัวที่นอนอยู่ก็เหมือน ตัวเอ้าอันนี้กระต่ายอยู่เหรอในคอกเนี้ย
มีตัวหนึ่งไหม
นั่น น้ำมันไก่ครับ
ไม่ใช่กระต่าย
เอาติ มันเป็นมันบอติ
เพราะปากมันแหลมๆเออ
น้ำมันไก่ครับ แต่ข้างใต้มันอะกระต่าย
มันกดไข่หรือเปล่า
ดูพี่น้องอันนี้เป็นกระต่ายได้ปากมันแหลมๆมาเป็นนกตอนแรกเบิ้งสิให้เบิ้งชัดๆ
มันคืออะไร
มันคือไก่แม่
มันทำไมมันนอน
เออไก่ตอนแรกนึกว่ากระต่ายว่าเอ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้ยิ่งถอดแว่นตา
นี่มีไข่สองฟองอยู่นี้
มันไม่สบายเหรอ
โอ้ย
ถากหอกไม่อยู่
มีใคร เดี๋ยวกำลัง เพื่อนบ้านคอมเพลน
แมน
เพื่อนบ้านบอกว่าไก่ขันเสียงดังยามมื้อเช้ารบกวนเสียง
อัน เบ้าสู้เพิ่นฟังเบ้าเพื่อนทั้งนี้สู้ฟังในว่าบ่คือบ้านเฮาเสียงไก่ขันอยู่ไกลรบกวนพะนะ
เออ
ก็เลยต้องได้ย้ายพูดไปเฮ็ดทั้งพุ่นละริมทะเล
ไม่ต้ องทำข้อไก่แบบว่าเก็บเสียงดิ
โอ้ยเลยย้ายหม่องพูดไปเฮ็ดริมทะเลพุ่นน่ะ
นะพี่น้อง
คืออยากหัวอยู่เอาเฮาก็เลยว่ามวน เพื่อนบ้าน
เดี๋ยวสาวสีชมพูสิพาไปเบิ่งกันต้นผลไม้บ้านเรามีหลายอย่างเชอร์รี่แอปเปิลเราไปเบิ่งดอกกำลังออกดอกกันต่อจ้ะ
ไปดูรังนกปะครับ
เราหยุดกันแค่นี้นะสำหรับข้อไก่เมืองนอกชมไก่เมืองนอกเดี๋ยวไปเบิ่ง
ไปเบิ่งสิว่ามัน
ผลไม้กันต่อจ้ะ
ที่ไปดูดิว่ามันไข่มันออกลูกสักตัวไหม รังนก
ผลไม้เราเยอะมากจ้ะอันนี้สาวสีชมพูคิดว่าต้นเชอร์รี่จ้ะอันนี้แม่นจ้ะดอกเชอร์รี่เนาะจ้ะเนาะ แม่นเบิดเนี่ยจ้ะ ต้นอัน เชอร์รี่ต้นลูกเอียงก็ บักลูกแพร่หลาก็มีจ้ะแพร่หลาเชอร์รี่แอปเปิล บ้านเราหลายจ้ะ ปุ่นนะจ้ะ ริมทะเล
เชอรี่ต้นนี้ยังไม่บานยังไม่โรย อัน ยังไม่โรย เชอรี่ต้นนี้ยังอันนั้นอยู่อัน นี่
อืม
เชอรี่ต้นนี้เป็นดอกยังไม่ร่วง ยังดอกงามอยู่
อ่า นี่เชอร์รี่หอมเหรอ
ก็หอมนิดๆนะ
อย่าจับแรงดอกมันจะร่วงเดี๋ยวมันจะไม่ได้กินลูก
มันก็ มันออกนานมันไม่หอมแล้วถ้าออกใหม่ๆหอมนิดๆอันนี้เชอรี่
อืม ป้าดอันนี้ดอกเยอะมาก
อันนี้แอปเปิลแอปเปิลพันแดง
อ๋อแอปเปิล
แอปเปิลพันแดง
ป้าดดอกแอปเปิลงามว่ะ
หอมเปล่าวะ
คุณนะพี่น้อง
อุ้ยหอมนะเธอ
เนาะ
เออหอมด้วย
ดมดูดิ
ดมดิ
เออหอมดอกแอปเปิลหอมคือดอกอีหยังบ้านเฮาสักอย่างหนึ่งนึกบ่ออก
เออ เนาะหอมนะ ได้อยู่ได้หลาน
นั่นพี่น้อง
เธอ อยู่ใต้ต้นไม้เลยแล้วมันสิได้วิว
ป้า ดต้นบักแอปเปิลต้นนี้แหม่พี่น้องเบิ่งดอก
เธออยู่ใต้ต้นไม้เราตากล้องสิอยู่นี่
พุ่นจ้ะ
ภาพบอกว่า
วิวสวยมากเลยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่นอ่ะ
เอาเธอไปยืนนั่นแล้วเขาจะเฮ็ดให้
โอ้ยพุ่นอ่ะโอ้ยพุ่นอ่ะพี่น้องจ้ะ บักแอปเปิลคิดเบิ่งมันออกดอกมามันนั่นไปติดหน่วยมันสิดกซ้ำใดเบิ่งขนาดออกดอกก็ยังซ้ำนี่จ้ะพุ่นอ่ะ
อันนี้แอปเปิลเขียว
โอ้ย จะได้กินทันเนี่ยหลายปะนี่ปลูกคักปลูกแหน่
เขาก็โล้นถิ่มแล้วเนาะให้เพื่อนบ้านมาเก็บ
แม่นเบิดเดี๋ยว
เก็บทิมแล้ว
สิมาเก็บไปดองปีกายนี่ยากเฮ็ดงานพี่ยาบอกมาเอาไปเก็บบ่ได้มาเก็บเอาไปดอง ที่ว่ามันล้มพัดลมถิ่มเนาะล้นถิ่มพุ่มมายังบ่ได้มาเอาเลยพากันเก็บพืชผาดพืชผาดอยู่จ้ะ โซนนี้รู้สึกว่าจะเป็นต้นแอปเปิลทั้งนั้นเลยจ้ะพี่น้อง
ใช่
ส่วนเชอร์รี่พูนเราสิปลูกไว้ฝั่งบ้านพูนจ้ะได้ล่ะ
อืม
นู่นๆข้างบ้านจะเป็นเชอร์รี่จ้ะ แถวบ้านเพิ่นก็สิเป็นเชอร์รี่อ้อมหัวเบิด บรรยากาศสวยงามมากจ้ะสาวสีชมพูปีที่แล้วมากางเต็นท์นอนอยู่นี่ล่ะจ้ะ พันธุ์ชมพูลูกชมพูเล็กนะ
เออ ตัว รวยหน่อยๆแกนๆแซ่บๆไม่รู้แต่ว่ารู้แต่ว่าแซ่บบางทีกินต้นนี้แหละก็เลย
เออแล้วเขาบอกว่ามันเป็นยาอะไรมันเป็นมีประโยชน์ นี่ นี่ มีหน้าก็เลยเอาอันนี้มารอบไว้ไม่ให้อะไรมาทำร้ายมัน
เออเพราะมันยังไม่โตเท่าไหร่นะตอนปลูกมันยังไม่
จ้ะ บ้านเราปลูกจากปีแล้วต้นละต้นนี่เนาะ
ต้นนี้ปลูกได้4 ปีแล้ว
อันนี้ก็เชอร์รี่
ก่อนเรามาปลูกก่อนเรามานิดนึง
อันนี้ต้นเชอร์รี่ อันนี้ต้นเชอร์รี่จ้ะ
อันนี้ต้นเชอร์รี่คาดว่าจะดกพวกนี้หวานมากเลยดินี่มันอยู่ใกล้น้ำหวาน
เออ ซื้อผ้าดางมาคลุมมันไม่ให้นกหน่อย หนูเห็นบ้านอื่นเขาใช้คลุมกันอยู่
โอ้ยทานคุ้มได้สองต้นไว้ใกล้บ้านไม่แต่กินนอกนั้นก็ปล่อยให้นกกิน
ตรงนี้ก็มีชายหาดส่วนโตจ้ะพี่น้อง
ชายหาดโอ้ยเพื่อนบ้านเพื่อนแป๊บ
<laughs> นี่แหละจ้ะชายหาด
น่าดู
โอ้ยอยากขนหินก้อนใหญ่ๆไปได้พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งหินหน้าบ้านเรา น้ำทะเลมันพัดมาว่าติ
อืม
ป๊า
มันกระสอบขึ้นมาแหละ
ด ขนไปจัดอันสวนหน้าบ้านพี่ยาก้อนใหญ่ๆ ไปไหนไปว่ายน้ำเหรอ
นะครับเอามา
นี่แหละพี่น้อง เอ้ยพี่น้อง แอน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  เจ้าขับขึ้นไปก่อนแล้วบ่ค่อยสิยกมาไว้นี่ โอ้ตายแล้ว สู้ๆ <laughs> ขนหินพี่น้องขนหิน เออ เอ็นขาพลิกอ้ายก้าวพลิกข้าง ตายแล้วบัดเนี่ยพลิกบ่
ใครมาทางนี้ด้วย
เกรดรถ เอาไปเทละอันพอมันหนัก รถมันสิตื่นบ่ไหว ไปเทละถุง
เล่นปะ
เออ รถมันหนักอยู่เด้
นี่ไงสวนแอป
ไปเลย บ่ไป <laughs> ใส่เกียร์ไว้เหรอ
ขับรถเปล่าขับลงไม่ใช่ขับอันนั้น ไม่ใช่ขับรถมา
ลังไม้ทำสวนเหรอเนี่ย ไว้ปลูกผักเหรอลังไม้
แม่แม่แม่เข้าผัก
ยาคือว่ายากนะ